สวัสดีครับทุกคน เรา มา มาแล้วมาละ สวัสดีทุกคนนะครับ
Yeah, can we end A?
โอเคมา
I just take my up I do this.
สวัสดี ทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
Go, you go A. Someone hold A.
มากันยัง
Yeah, I'm away, I'm away.
เดี๋ยว
Yeah, yeah, yeah.
แป๊บนึงนะขอฟังเสียงตัวเองกันมาละมาละ โอเคปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บ
They A, they A.
ไปไปกู ไปไหนอะพี่
Okay, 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 okay.
I got stunned, bro.
What? What the fuck?
อะไรวะโดนหมดเลยอ่ะ พี่
I got stunned.
ไม่ใช่อะพี่
Flash me, bro.
<laughs> โดนหมดเลยเหรอใครเข้ามาฝากกดหัวใจแล้วพิมพ์เมนต์กันด้วยนะครับมาคุยกันได้นะ เดี๋ยวนึงนะ ขอไปอีกทีหนึ่งก่อน
Oh.
Spike's here. Last player standing. Oh. I got the spike.
One.
Where's left side?
Yeah, yeah, behind you. Yeah. Vice B player.
สวัสดีครับพี่น้าสวัสดีครับน้องคาริมัน ชิลน้องชิล พี่เอาฮะ อ๋อ อ๋อโดนว่ะ เออไม่นะ โดน
I still can't get over that operator.
ผมกำลังจะเอาคัดให้เลยเมื่อกี้แม่งไปโดนอะไรกันตรงเลน่าไว้ตรงนั้นสองคนอะ
And you guys hold A again?
ไม่ใช่อะ
I just
โดนเยอะกันยังครับพี่ไม่ใช่อะ ผมว่าจะคัดให้สักหน่อยยิงไม่โดน ไม่ค่อยนิ่งสวัสดีครับ มาวันนี้มาช้าหนึ่งนะเพราะว่าตื่นแบบว่าค่อนข้างแบบ อ่าช้าหนึ่งแต่ว่าวันนี้ก็ไวแล้วนะปกติมาตอนห้าโมงหกโมง วันนี้มาไวหน่อย สวัสดีครับสวัสดีพี่ทีมด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะใครเข้ามาฝากกดหัวใจแล้วก็มาพิมพ์เมนต์คุยกันได้นะครับ ขออนุญาตกดกระโดดปุ๊บ ปุ้ง เจ๊ปะ มีมิด มิดตรงนี้ตัวหนึ่ง ดักไว้อยู่โคบมิดลาซินมิดตับ เอาอยู่ เลย
Wait, are they fighting A or not?
Yeah, they they get out.
อยู่ซ้ายตัว มีแท็บอ่ะ อ้าวโดนนะ ดีคุปกำลังจะทักว่ามาไวมูกโอ้โหสวัสดีครับ
I jump, I jump.
คือมาไวจริง ผมมาไวจริงอะเนี่ย
Night night.
Nice one. One more man, one more. Ooh, nice. Winnable, win.
Close, close.
forty. I can get gun, get gun from elbow. No, no, no. Uh, vendor, vendor.
Elbow
Last player standing.
Elbow one. Five bullet, five.
เอ็มดีอ๋อเราเรามัน overheal มาเลยครับ พี่ครับขึ้น rank ในวาโลกับ อาร์ วี เหมือนกันไหมครับ คือเราถามงี้ตลอดแล้วนะครับ คือเองถามทุกวันเลยเองไม่มีมุกมุกอื่นบ้างเหรอน้อง
Uh, where you wanna go?
<laughs> วัน ก่อนฮีอิมสองอืมวันก่อนฮีอิมสองวันนี้ก็ตกไงครับอ๋อเออ
Go where?
ครับ
You
ตกไงครับ
L T and Q one, okay?
โอ้แม่งโดนบาเชลผมให้คมเว้ยเลน่า
Uh, the mall.
อ่ะวันนี้ผมมาลองแบบว่าเล่นเล่นแบบว่าคีย์บอร์ดไวดูนะ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง activation point คือเล่นไวจัดอ่ะ
Try.
มาก่อนบี
Wait, wait, let forty-five.
I think not have tab but only have ball man. <laughs> เอ้า
Last player standing.
โอ้ bro
What the fuck lah?
bro we have in or what ฮะ Bro, just use drone man. โอ้โอ้ จี จี man ไม่ใช่อ่ะ
Bro, <laughs> why is Rina keep fucking us?
อ๋อโบจะหยุดโดนโบโอ้โอ้ไม่ใช่อ่ะ เล่นพี่พอเจ็ตเลยครับ เล่นพี่พอเจ็ตคืออะไรน้องกัจเจ้าอะไรครับ จี ที หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับทำไมแต้มมันรูดไวจังตอนนั้นเห็นสองร้อยจะสามร้อยแต้มโอ้โห มันอย่างนี้นะครับ เอาจริงนะ เจอเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันบริจาคแรงให้ฝั่งตรงข้าม
Yeah, run, run, run.
ขอทูกดแรงแล้วไม่เหนื่อยนะครับ ต้องอย่าไปคาดหวังเลยครับ กดไปเฉยๆแล้วก็เล่นไป
Uh,
ถ้าคาดหวังมันจะเหนื่อยครับ เคยเล่นมาช้าแล้วยิงไม่ทันเลย กลับไปไวเหมือนเดิม อืมสู้ๆครับ
one H P.
Oh, why why we not going?
We got here bro. We got Molly man.
Spike down A.
Yeah, that's why we need to run.
เออ
Two A, two A and five.
เออ can you fat I have that I have that I have that when you pick.
Player standing.
อ๋อโดนแมนแต้มมันโดนไวจัดเลย เออเอาจริงนะแบบ
I feel no empathy for them.
อ๋อจัดรูทครับ เอาจริงนะ
Don't ask. Now.
โอเคสโลพิษ We cannot lat bro you know aim different bro. We play default bro we can win.
ดูหน้า บี พี กะมีปะ Can we regroup at B? เอ้ย come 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 five from B main five from B main.
Right.
Tejo, Tejo A, Tejo A. Eh, only one A, bro. Like this.
I don't, I don't, wait, wait, wait.
Yeah.
One market, one market, one market.
Don't uh,
Where's the wall? We go together.
No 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 I I wall here first. เดี๋ยวดิ Wait wait wait.
One second.
เอ้ย wait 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 cannot follow.
Go, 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 go.
Back side, back side, bye.
เอ้ย back site back site just fight สวย
Market, market, market.
โอ้โห โดนครับพี่ แฟดโดนหน้าตัวเองนะ Market Rush นี่สวย แค่นี้แหละ เอาจริง
Go, man.
Yeah man play like this ไปสวย
Yo.
เล่นแบบนี้ก็มีโอกาสชนะอยู่ครับ เอาจริง อ่ะ ได้อยู่ครับพี่ เปิดมาแม่งโดนเลยอ่ะ <laughs> คือเล่นพี่พอเจ็ดคืออะไรนะเนาะ
Oh, I have up.
อะอะไรอะไรคือเล่นพี่พอเจ็ด นะ
Uh, we can we, we can farm up this round. We can take three out, two or three L T, bro. Can play slow first, play slow.
มันปิดชื่อในแฮกเกอร์ยังไงวะ ได้ โอพีได้โอพีได้
Let's go A. Oh, don't need A.
ถามได้นะครับ ผมตอบหมดทุกเม้นต์นะครับ
John first, John, John, John.
Yeah โดนโดนโดน go เอ้ยเอ้ย stop stop
Hey, Sova, Sova, Sova.
I record it. I go drop.
เอ้ย one A main
Give me, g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 ive me.
ครบ A main
Oh, sorry, one sec, one sec.
Go link, go link, go, go link.
Go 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 C T C T
City, right side, city, right side. Right side.
I one way. One way.
อ๋อเอ้ย C T C T Wait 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 C T last.
Chill, chill, chill. Just play, play for the win, bro. Play for the win.
นาย
Ah.
Just pay for the kill bro pay for the kill Let's go man. <laughs> ถ้าแรงอิมปิดไม่ได้แล้วครับ โดนบังคับเปิด อ้าวเหรอครับ ใช่เหรอ
Okay, I have Vice L T.
เอาเซนพี่ไปใช้ท็อปแฟกตลอดเลยบังเอิญจัดเอ้ย น้อง ดี
Save Vice L T for
ดีมากน้อง ฝากแทนพี่ทีนะเว้ยน้อง เพราะพี่จะเปลี่ยนแล้วตอนเนี้ย พี่ยิงสภาพแบบว่าโคตรยิงไม่ค่อยโดนเลยครับ น้องตอนนี้
We we need we need to bait out the wall first.
อืม ลองดูครับ จริงๆ ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเมาส์ไวขนาดนั้นนะแต่แบบพอมาเล่นอะไรอย่างงี้รู้สึกว่ามันก็ถนัดอะแบบมันก็โอเคอะมันขยับไม่ต้องเยอะดิ ขอบคุณไงตาคุณเต่าเต่าเคครับ หมายถึงปิดชื่อใน tracker ครับ นี่ไงโดนดิ น้องเลน่า น้องเลน่าโดนพี่สอนเชิงนะ อ่ะ back go back เอ้ยวีคอสไฟคอสไฟคอสไฟไว้
Two mid, two, uh, one alien, one mid.
อ๋อ one amen less amen last
Careful top mid. Your side.
Less amen อ๋อ แม่ง timing เว้ย พีคไหมอ่ะ โดนก่อนนะพี่ ไทยกันไทยกันไทยกัน <laughs> วันนี้เมนเลสน้องผมเมาส์หนึ่งจุดเก้าสองห้าไอเล่นได้ไงเนี่ยตาหน้าโกรธผมไหมได้น้องแบบพี่ด้วยแล้วกันนะน้อง ได้ คือพี่ไม่กล้าโกรธเองเพราะว่าเองยิงไงน้อง อ่ะ มีพี่มีพี่ไม่ยิงไปเล่นด้วยเดี๋ยวเองเครียดไง <laughs> ได้แต่จะเล่นได้เล่นทีซีอยู่ครับหนุกไหมหนุกไหมคุณไหมสวัสดีครับคุณไหม เฮ้ย เอาดีอ้าว โอ้โห แม่ง
No.
โบติงฮีเรโฟซีแมนเออ <laughs> โบติงฮีเรโฟซี
I got ulti, bro.
แม่งยิงแบบนี้กูถามดีๆเลยนะเอเลียสแม่งไม่ใช่อ่ะ อ่ะ เออโบติงฮีเรโฟซีครับ อ่ะ เรียบร้อย พี่เล่นเซนเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองสาม แล้วก็ ดี พี ไอ พันหกครับ
Wait.
You grab me, Vice.
You guys go elbow, I, I go
ผมสร้างผมสร้างห้องต่างจากแรงมาก เอาดีนะเองสร้างเองเทพเอ็มทีคัตตอมอ่ะ
Come, come, come.
เทพคัตตอมใช่
Jet, come, jet, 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 jet.
เย่เออแล้วมันยิงในโกแพดยับไม่ใช่เสมอมันฝึกไปอิมอ้าวโหมันฝึกไปอิมนะโหดจัดเพิ่งหัดเล่นสองวันก่อนเองคุณน้อยโหไม่เป็นไรนะเอ้ยเอ้ยกลับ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 แป๊บนึงนะเอ้เอ้เอ้
Okay, wait, wait first, wait.
go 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 ไล่ใส่โอ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย go คิว go คิว <laughs> แม่งนัวจัดเลยวะผมเคยเห็นคนเล่นหนึ่งจุดหนึ่งสองแทบไม่ต้องขยับเขาเล่นได้ไงอ๋อพี่วินคนรู้จักผมเขาเล่นได้เขาเขาชินไปแล้วมั้งครับผมว่า
Uh, city, city.
ใช่ เขาอาจจะคุมไหวในในแรงคนละคนในแรงคือเองโหดไหวใช่ไหมน้องไว้ฟรีคิวอ่ะน้องเออมันมอซิตี้ Still C T.
Sing off me, sing off me, sing off me, sing off.
Maybe if he pick Phoenix, you pick. No, cannot.
Standing.
Don't push, just hold it.
No, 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 no. <laughs> Oh my god.
Oh my god. ไอ้เหี้ยกูว่าแพ้ว่ะไว้มึงต้องกลับอ่ะ Oh my god. โอเค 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 Yeah, this guy cheat bro.
Cheating, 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 cheating.
เออ this guy cheat man.
Hey, you need to buy a new mic, man.
<laughs> timing มันดีจังวะ
What the fuck?
ต้องเล่นไปเปิดโพยไป ไม่งั้นไปไม่ละไม่เป็นไรนะ
Oh, your microphone.
พี่เล่นเซนเท่าไหร่เหรอครับ ตอนนี้พี่เล่นเซนศูนย์จุดสองสามแล้วก็ดีพายพันหกครับ เออ เออ <laughs> calm down bro calm down โอ้
No, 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 don't say, bro.
โอ้โห แม่งดู แม่งดูคน communicate ใน rank นี้ดิ อ่ะ ดูดิทุกคน ไม่ใช่อ่ะ มาดีคุณเฟรมนะครับ โอ้ไม่มันเป็นอะไรกันวะ คนใน rank เนี่ย
Wait, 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 wait.
Push it, push it.
อ้าย calm down calm down <laughs> โอเค หน้าใกล้เคลียร์ เราโดนได้ เรา back site ให้จ้ะ
The wall, the wall. Hey, here, Jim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 .
โอ้ back site เล่นน่ะ โอ้โห เข้าไปแม่งเหมือนไปโดนอ่ะ อ่ะ ผมเล่น ศูนย์จุดแปด ไวแล้วนะ โห น้องเองไวมากเลยว่ะน้อง ใน rank ผมไม่มีความมั่นใจเลยยิงไม่ถึง ยี่สิบต่อเลย เอ้ยไม่เป็นไรน้องชายพี่
Uh, we make sound going A, you try to push me.
ไหวน้อง
Go back, go back.
นาย เฮ้ย
Go ahead.
เฮ้ย มาซาเชียจากไหนวะ เอา
Two A, two B, two B, two B.
two B and one mid dude all now
To him, bro.
N T ว่ะ กูว่าไอฟินิกแม่งไม่น่าเอาให้อ่ะเกมนี้โอ้
Middle, middle, careful.
โอ้ว้าว you can still heal. Oh my god. This guy cheating, bro. He he not in hit molly, but he still healing. Huh? How he can do?
Oh, you can, you can.
How how you can do? You cheat, Phoenix.
<laughs>
<laughs> Bro, you not in the molly, why you still healing, man? เอ้
No, bro.
<laughs> เออแล้วแล้วกูแกล้งมึนไปเลยอะ <laughs> แกล้งแกล้งไม่อัพแพดอะอะผมเล่นวาโลแบบไม่ดูใครมาก่อนเมาส์หนึ่งจุดสามคิดว่าคนปกติเล่นกันเพิ่งรู้เลยเนี่ย เล่นจนขึ้นอิมแล้วโอ้โห เล่นจนขึ้นอิมแล้วเนี่ยโหดมากเนาะนี่ขนาดไม่รู้เนี่ยนี่ถ้ารู้จะขนาดไหนวะเนี่ยอะแรงสูงใช้รอยเซลไหมครับ คิดว่าไม่ค่อยใช้ครับส่วนใหญ่
Right side.
ส่วนใหญ่เขาเล่น ปกติ
Wait, wait, I, I will flash close and then we pick.
Can we go back A?
กัฟแมน ไป
Wait.
เข้ามาคุยกันได้นะครับ ใครอยากถามอะไรฝากกดหัวใจแล้วพิมพ์เมนต์มาคุยกันได้นะครับ
This guy, bro.
ถามได้หมดเลยผมตอบเมนต์ทุกคนนะ
I make this?
เฮ้ย ไปไหนกันเนี่ยเพื่อน
Yeah, yeah.
อย่าลืมกดติดตามเป็นใจให้ด้วยนะครับ ผมมาไลฟ์ทุกวันเลย
Wait, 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 chill, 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 chill.
เล่นแรง
Yeah, yeah, that's it. Right?
No, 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 no. He go.
มาดิเทพการเดียนลาผมละอ่ะ วันนี้กูขอตั้งตัวเองเป็นเทพการเดียน ขอบคุณ เอ้า ขอบคุณจากการกดติดตามจากคุณการครับอ้าวแม่งเล่นกูทีเผลอเนี่ยมาเทว แม่ง timing เว้ย ผมเช็คขวาแม่งหัน โอ้แม่งมาข้างหน้าจบอะอ่ะ แม่งอยู่ดีแม่ง peek มาแบบ nonsense อะแบบไม่มีเหตุผลเหมือน โอ้ โอ้มัน crossfire กันดีเว้ย เอาจริงนะ พี่เล่นความเร็วการเล็งเท่าไหร่ พี่เล่นเท่ากันเลยครับ เป็นหนึ่งเหมือนกันเลย
Somewhere,
พี่เล่นเท่ากันไปเลย ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับ มา มาคุยกันได้นะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วย เพราะว่ามาไลฟ์ช่วงเที่ยงวันเที่ยงคืนตลอดเลย จะจะเปิดเทอมกันยังทุกคน ผมยังไม่ได้ ผมใกล้จะปิดเทอมอะขอบคุณการติดตามคุณพันโบขาวด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวปิดเทอมว่าจะนั่งเล่นวาโลเรื่อยๆ
We just go. Reyna always.
But where?
อ๋อ peek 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 here and here elbow and A main โอ้โห แฟดงี้พี่ โหด ทำไมเหลืออิมหนึ่งแล้วครับ โอ้ ก็แพ้ไงครับพี่ มีคีย์บอร์ดแนะนำไหมครับ ถ้างบหนึ่งใบเทา magnetic ก็ เอ หกสิบ Pro เลยครับ เมื่อวานไปไหนแล้วพี่ ไปถึงอะไรนะ เมื่อวานพี่เน็ตหลุดน้อง เออเมื่อวานพี่คอมค้าง คือมันก็เลยไปเลย โอ้ย เห็น skin พี่หลุดแล้วอยากได้อะรอมาหกเดือนยังไม่มา
What the fuck?
จริงครับเอ้ยนี่ผมรอไอ้ ต้นไม้มา
Uh, I hit Reyna five times. He's not dead, motherfucker.
ผมผมรอ ผมรอต้นไม้มานานแล้ว เอาจริงนะ แล้วแบบว่ามันจะมาก็นานเหมือนกันครับ ถ้าไม่มีคนดูบอกผมว่าให้เช็คร้านค้า คือแบบเออผมไม่งั้นผมไม่ได้นะพี่ทีบอกผมมา คุณน้อยใกล้ปิดเทอมแล้วใกล้เปิดเทอม ไม่เป็นไรนะคุณเฟรม
Can we try A again?
เออ
Uh, I'm just gonna out.
เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆเลยครับ ไม่เป็นไร
Okay. I'm staying here for
ผมก็ค้าง จริง ตอนนั้นพี่ค้างเหมือนกัน พี่ก็เลยไปเลย แบบมันมันหลุดไปเองอะคือคอมมันค้างพี่ก็เลยแบบว่าเออแบบ
Come here, come here.
เหมือนการ์ดจอพี่มันจะไปแล้วมั้ง
Gonna out.
I out from here, bro. If he begin.
เออ แล้วทีมเราแม่งไม่ยอมแพ้กันจริงนะเว้ย อ่ะ เอางี้
After this.
แม่งโดนขนาดนี้แม่งยังไม่ยอมแพ้อะ เองทำได้ไงวะ
Smoke, close.
เฮ้ย สวยนี่หว่าครบน้องชาย
Can I about pushing me?
Wait wait I got timing.
Wait, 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 we got to be.
Then you can
ฮ่า not got now man to here โอ้กูนึกว่ากูจะได้ timing เว้ย ไอ้ไว้แม่งวิ่งไป ไอ้โคบแม่งวิ่งไปตรงนั้น โอ้เอ็นดีโอ้ I saw Cove is going here man โอ้
Yeah.
but white play here โอ้ bad timing man ไม่ใช่อะ
Yeah, ชิบหาย
คีย์บอร์ดงบห้าใบเทาทีครับ ไอ วาย เอ็กซ์ มูหกแปดเลยครับ กดจิ้มลิงก์หน้าช่องนอตได้เลย แล้วก็เลือกไปที่ป้ายยาของกดไปที่คีย์บอร์ด แล้วก็เลือก ไอ วาย เอ็กซ์ M U หกแปด ได้เลยครับ ถ้าไม่อยากประกอบเอง แต่ถ้าอยากประกอบเองนะครับ ต้องเพิ่มเหมือนนั้นเยอะเลยว่ะ เวนอมอ่ะผมแนะนำประมาณแปดใบเทาเก้าใบเทาประมาณนี้เอาแบบดีๆไปเลยครับ จริงๆ ขั้นต่ำมันคือห้าใบเทาแต่มันสภาพไม่ค่อยดีเลยผมแนะนำมูหกแปดถ้างบห้าใบเทาอะยังยังพอเหลือได้ครับ ขอกำลังใจไปเรียนนะครับ อืม สู้ๆนะครับผม ผมก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วดิตอนนี้ สู้ๆครับ <laughs> เพิ่งว่างมาดูเลยครับ ผมเปิดเทอมแล้วโอ้ไม่เป็นไรนะครับ สู้ๆพีคไปให้เอาจริงนะ
Children.
เพื่อนแม่ง peek มาช่วยกันเว้ย อ่ะ แม่งทีมเวิร์กอะอ่ะ อ่ะ แม่งทีมเวิร์กอีก อ่า fifty-five Cove and forty-nine Lace two more two more have vice have vice mid tie
One enemy remaining.
อ่า Lena I don't know amen amen nice one สวย เฮ้ย peek ได้ครับสามเก้าเฮิร์ตเนี่ยนะเปิดกรกฎาคมแต่คุณน็อตจะปิดเทอมใช่ครับผมเรียนมไงมันเลยจะปิดไงทำอะไรอะไรครับต้าอะไรครับ เป็นไรหรือเปล่าหืม
They put flash behind again.
<laughs> สู้ๆนะครับ
Yeah.
ใครที่ใครที่จะเปิดเทอมแล้วก็ เดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆโอเคไหมหลังจากผมปิด เทอมอะ
Bye, club, bye, club. Okay,
อืม ทุกคนแม่งเปิดเทอมกันผมจะปิดเทอมแล้วเว้ยอะ
Bye
สู้ๆครับ
Oh, this.
ทำอะไรอะไรไว้ตาน้อง ยิงไง น้องอะ
Yeah, I don't know yet.
It's okay bro you know M K me Southeast Asia
Oh, sh-
<laughs>
Kemi?
Ship.
Yeah you know me K me <laughs>
I know, I know Kemi.
เอ้ยเอ้ย
Wait, your recon is.
มาเดี๋ยวกูยิงแบบโชว์แบบเคมีอะ
Before the
Spike down.
สบายดับสบายดับมิด
ban, before the ban.
Gun here.
Mid, mid, mid. He put heal, he put heal, he put heal. Careful. Wait, wait, flank it, flank it.
โอ้ย one oh one Reyna one oh one Reyna nice one more mid mid bottom mid Thai one more one more mid Thai
Spike down mid.
เฮ้ยกูว่าไม่น่ารอดว่ะ
Hey, the smoke.
Two, two, two.
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ย โบ
Oh my god.
Reyna heat เอ่อ by shield man
Why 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 no buy gun? Only I no buy gun.
อ๋อ โอ้ยฮิต
Why you didn't buy shield?
Uh,
ฮิต Reyna bro นอตพี่หาห้องทีไม่คิดจะทำอะไรแล้วปิดเทอมนั่งเล่นเกมหน้าคอมงานการไม่หาทำนี่ไงครับน้อง นี่ไง เดี๋ยวพี่จะไปไลฟ์ Roblox เนี่ยไปหาเงินเนี่ยน้องอ่ะในเมื่อ live live Valo มันไม่รุ่งกูมุ่งไปเล่น Roblox ก็ได้อ่ะหาเงินอ่ะอ่ะ หาห้องหกนาทีเลยอะพี่เอาดิ
I think Jet just go A, bro.
โอเคโอเค
Let's go. We need, we need to.
เออ กูก็ตั้งใจหางานหางานทำอยู่ครับตอนนี้เนี่ยหาเงินใน Roblox เนี่ยนะครับ
Eh, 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 eh.
ในเมื่อไม่ไม่มีตังค์ก็นะไป Roblox เลยแล้วกัน
I bucky, bro. Cannot help you.
ทีทีทีเอลไลตีกอล์ฟแบบ <laughs> จะแบบไลตีกอล์ฟ
What the fuck?
Where is my jet?
เฮ้ย
Player standing.
อ๋อ No bro I I peek for info for you and go <laughs> โอ้โหเฮ้ย
Spike planted.
<laughs>
Yeah, you waiting for me and just
What bait man he peek T here man I go for info and I go back for you man What bait man I go I go แค่
Okay.
A man instead Oh yeah how I know how I know man
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนพี่ชายใจเย็นเพื่อน
อ้าวแล้วกูกดเอฟ
ใจเย็นไอ้เหี้ยบัญชีละลำคอน
ห้า เฉย เรียนก็ไม่ถึงกูเศร้าแทนมึงอ่ะมึงเศร้ามึงจะมาเศร้าแทนกูทำไมไอ้ตาในเมื่อกูไม่เศร้าเนี่ยมึงจะมาเศร้าแทนกูทำไมในเมื่อกูไม่เศร้าเนี่ยมึงจะมาเศร้าแทนกูเพื่ออ่ะเล่นด้วยเดี๋ยวพี่เอาพี่พี่หาตอนนี้พี่เล่นดูโอกับน้องอีกคนอยู่ครับเอแต่แม่งเจอกูเว้ยเทพการเดียนแมน
Enemy remaining. Spike down A.
ไม่เนี่ยแม่งเจอกูเทพการ เดียนอ่ะเอางี้สวัสดีน้องเออ
Hey, remember, remember.
I demand what I'm owed.
แพ้ไปเล่นอย่างงี้เออแป๊บนึงนะน้องอีกไม่ไกลอีกไม่ไกลอีกไม่นานน้อง <laughs> เออถามได้นะครับไลท์ตีกอล์ฟเหรอครับใครอยากถามตั้งแต่ถามได้แต่ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับตั้งไปแอสเซเดนไปถ้าเล่นงี้โอ้ยเทพการเดียนจะไปแอสเซเดนทำไมวะน้องไลเล่นซ่อนแอบแล้วคนนอจูคนหาได้หาจัดอะเออใครใครจูแบบว่าใครหาผมได้ผมให้เลยครับไป
Me alone, me alone.
โอ้โหอ๋อโดนว่ะเอ้ย one more two mid have one more mid market
Two, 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 two.
it's okay it's okay ที วี ทู ที วี ทู
No, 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 no.
เอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวตอนนี้เล่นเล่นกับน้องอยู่ครับ
Yep. Arrow, arrow.
เอาเดี๋ยวเอ้ย
One enemy remaining.
nice เอ้ย one more one more mid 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 เอ้ยอะไรเนี่ยกูเห็นแล้ว
Chill, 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 chill.
Go, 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 fight.
Wait, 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 wait.
เอ้ยทำไมมันดูปิงอย่างวะพี่
Record.
เออจะไปเช็คขวาทำไมมันอยู่ตรงนั้นโอ้เอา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  เอา
What the fuck?
แล้วแม่งปิงเว้ยอะไรวะแล้วอยู่ดีแพ็กเจ็ดร้อยเฉยเลยกูเห็นอะไรอย่างงี้กูเครียดเลยพี่ Not the Juke Master
Uh, going, going.
<laughs>
ว่ามันแหลกอ่ะ
And one way, bro. How?
I I like that gun, bro.
เฮ้ย มันแหลกอะไรวะเน็ตทูเองเป็นไรวะน้องฮะ Hello hello do you hear me?
Yeah.
Oh, I cannot hear you.
Alright. Oh, my internet so suck, man.
Oh, ชิบหายแล้ว
เออแม่งเจอกูเคมีอ่ะ
Can be, can be, can be. They walk, they walk.
เนี่ยดูดิ
B, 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 B.
เนี่ยดูดิแล้วดูกูปิงดิ
No, no.
They, they, they. Nice.
แม่งเล่นไม่ได้เว้ยเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิแม่งเล่นยังไงวะโอ้ยทุกคนทุกคนอยู่ไหมใครอยู่ฝากฝากคุยกันด้วยนะครับเนี่ยดูดิดูแม่งปิงดิไอ้เหี้ยโอ้เน็ตเป็นไรเนี่ยเฮ้ยใครได้ยินผมฝากพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์พิมพ์มาหาผมหน่อย